กลับมาต่ออีกแล้วครับผมทุกคนกับเกม Minecraft แล้วก็พร้อมกับน้องแรดตัวนี้
เฮ้ยเวฟเวฟเวฟไอ้นี่มองหน้าพี่ป่ะจัดป่ะจัดป่ะ
เอาเลย
ไปดิไปดิ
หนึ่งสองเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยววันนี้เลยครับผมเราจะมาสร้างเตียงแล้วก็ที่นอนเอาไว้เกิดเป็น spawner ของเรานั่นเองนะทุกคนนะ นี
เออ่ เออ อะไรวะเนี่ย มันควิดทีอะเหลือเลือดอยู่2หลอดอะควิดที8หลอดอะทุกคน
คือบางทีนะเว้ยสัตว์บางตัวแค่ดูก็รู้แล้วว่าเราไม่ควรยุ่งอะพี่แต่พี่ก็ยังแบบสะเอะไปยุ่งกับมันไงคือพี่คิดว่า
ไม่ไงไม่คิดว่ามันจะแบบเซ่อซ่าเดินงอกๆแงกๆไง
<laughs>
เดี๋ยวพี่รออยู่บ้านแล้วกันนะเก็บของไว้ด้วยนะกูไปตายเพิ่ม <laughs> ตายเพิ่มไม่ต้องแปลกใจนะ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับโอเคมาทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเราจะมาสำรวจเรือลำนี้ของเรากันต่อเว้ย
<laughs> ใช่เราควรอยู่บ้านเนี่ยจริงๆเราไม่ควรออกไป
เฮ้ยไฟไหม้
เฮ้ยไหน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 
เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ยไฟไหม้อะไรอ่ะ
มานี่ก่อนพี่มานี่ก่อน
อ๋อ ลาวา
มานี่ พี่เฟรม
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไร
มี creeper ระวังอย่าเข้าไปใกล้
โอ้ โอ้
อย่าแล้วเสียงตัวอะไรวะ
ไปละ เวฟโอ้ยเวฟพี่โดนซอมบี้จิ๋วไล่ล่า
อ๋อผีเสื้อ
เวฟซอมบี้จิ๋วไล่ล่าพี่โอเค
อยู่ไหนอะ โอ้โหทุกคนเจริญแล้วเขามาไม่ได้
เข้าบ้านละ เออเดี๋ยวเวฟต้องกลับมาเร็วๆเลยพี่กลับมาเร็วเดี๋ยวพี่รออยู่บ้าน
อะไรวะเนี่ย มันลำบากกูจะวันเนี่ย
อะไร เฮ้ยอะไรลำบากอะไรไม่ลำบากเลย
ดูดิทุกคน เสอะเอะไงคือแบบคิดว่าตัวเองเทพไงทุกคนสุดท้ายไงตาย
<chuckles>
ตายเฮ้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 ย
ไม่ใช่ creeper เข้ามาใกล้นะ
พายุดูดพายุดูดพายุดูด
ไม่ใช่ creeper เข้ามาใกล้นะระเบิดเลยนะ
ไอ้ซอมบี้จิ๋วนี่แน่นี่แน่
เออครับครับมันครับ
มาแล้ว
เออของมาของมา
อ๋อไม่มีของไม่ได้เก็บมา
โอ้จบแล้วของหายดิทีนี้ monster มี monster มี monster เออเคลียร์เคลียร์ด่วนเคลียร์ด่วน
มาเลยนอน
<chuckles>
เรียบร้อย
รอนอนอย่างเดียวตอนเนี้ยนะโอ้ทำอะไรไม่ได้เลย
<laughs> คือ monster แบบคนน่ากลัวเลยทุกคน
เออเฮ้ยมันมีเดี๋ยวมันมี mod นี้ด้วยเหรอ creeper ตัวยักษ์ด้วยเหรอ
มีซอมบี้ตัวยักษ์มีทุกอย่างเลย
เย้ ตายแป๊บคนน่าจะขนาดนี้
พี่
เออมีอะไรไหม
อย่าเดินเข้าไปใกล้ไอ้พายุหมุนๆนะ
ทำไมมันดูดเหรอ
มันจะดูดพี่เข้าไป
เฮ้ยพี่ทางลัดพี่บีทางลัดทางลัด
ระวังนะ นี่อ่ะตายนี่อ่ะตาย
นี่เออสวยสวย
ไหนว่าทางลัด
นี่ทางลัดนี่ไง
ถ้า
ทางลัดน้ำแข็งนี่ไง
อ๋อ อ้อม
ชิวๆชิวๆดู
นี่มองของอ้อมมองของ <laughs>
ของกูอยู่ไหนเนี่ยมึงอย่ามายุ่งกูนะแรดนะ
เนี่ยไปหาเรื่องมันอ่ะคือเพื่ออะไรวะโอ้โธ่เสียเวลาที่หมายเลยมาทุกคน
กูไม่คิดว่าจะขุดแรงไง
นี่มันคือ
<chuckles> โคตรแรงเลยทุกคน
เริ่มฟาร์มเลยนะพี่
โอเค ฟาร์มอะไรอ่ะ
กล่องพวกนี้เราไปแล้วเหรอกล่องข้างบนบ้าน
ไปให้หมดแล้วนะไป
ว้าว ตกใจอุ้ยได้เลยอ่ะมีปลาเรืองแสงด้วยว่ะ
แล้วอะไรอ่ะ โอเค
แล้วก็
มันมีเกาะข้างล่างด้วย
ไม่แม่พี่อันนี้สวิกอะไรวะ อุ้ยแหลกสวิกอะไร
ไหนๆสวิตช์อะไร
อ๋อมันมีอะไร
เฮ้ยสวิตช์ปุ๊บมีเสียง
มันมีเสืออยู่ข้างล่างมั้ง
อ๋อตกใจหมด <chuckles> กดสวิตช์แล้วมีเสียง
แล้วก็มีรังผึ้งแล้วก็มีอะไรนิดหน่อยปะ
โอเค
เราจะลงยังไง
เอออย่าลงไปนะตายนะ มันน่าจะมีทางลงอยู่แถวนี้
มึงเสียงตัวอะไรวะน่า
มันน่าจะมีทางลงอยู่แถวนี้เชื่อ่พี่เชื่ออย่างนั้น
พี มันมีเสืออยู่แถวเนี้ยเอาปะเอาปะ
ใช่
สักหน่อยวะเสือ
<chuckles> เนี่ยได้ไปอีกศพอะเราอะ <chuckles> พี่เวฟพี่เจอแล้วพี่เจอทางเข้าเวฟ
<laughs> โอเค
นี่เห็นไหมมีโจรมีโจรมีโจร
เอ้ยมาแล้ว
สวย
มันขึ้นมาแล้วโอ้ยมีแฟมมีแฟมมีแฟม
พี่เองเออ
สองทีโอ้เกือบตาย
โอ้ยมีขวาน เวฟมันมีเสืออยู่ตรงนี้ แล้วเสือเห็นพี่แล้วด้วย
ใช่เหรอ
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยมันไม่เสือมันไม่ทำร้ายเราหรอก
โอ้ยโอ้ย เกือบตายเกือบตาย
เดี๋ยวพี่เราต้องฆ่าเสือก่อนพี่
เฮ้ยมันขัง NPC ไว้โอ้โหพวกโจรพวกชั่ว
เดี๋ยวเราต้องฆ่าเสือฟันนี่
โอ้เวฟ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 
พี่แฟม
เวฟเวฟโดนมา
ไปเอามันมาทำไมเนี่ย
นี่หลอกล่อไอ้หลอกล่อหลอกล่อ
เดี๋ยวเฮ้ยแฟมมันมาแล้ว
เวฟเวฟข้างบนมี
เออนั่นแหละ
สวยสวยสวย โอ้ยกูก็มีแค่ไอ้ขวานอันเดียวกูโก้
มาเลยมึงโจรก็เฮ้ยวิ่งเร็วเก
เฮ้ยพี่เองพี่เองพี่เอง
ินวิ่งเร็วเกินพี่แฟมมันมาแล้ว
พี่เองพี่เองตีตีดิตีดิเออ
เออ
โอเคโอเคโอเคโอ้ยรอดว่ะเรารอดว่ะ
เนี่ยเราต้องล่อ
เราไหวว่ะเราไหวว่ะ
ทีละตัว
เออในเนี่ยในประตูบีในประตูบีประตูเปิดประตูบีเลย
ใช่มันเข้าไปเหรอ
ไม่มันอยู่ข้างในนี้ ไม่
เฮ้ยมันออกมาให้มันออกมา
โอ้ย โอ้ย
ให้มันออกมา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 
โอ้ยกำลังจะตาย สวยสวยเอออย่าพลาดนะอย่าพลาดนะตายนะ
มาดิมาดิ มาดิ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 ไม่กลัวไม่กลัว
ตกใจธงให้ตายเถอะ โอเค
พี่มันมีอีกตัวข้างใน
ตีไปตีไป กากไอ้ตัวนั้นน่ะตัวนั้นมันกาก
ตาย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 
เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ข้างในกันทุกคนเออ
โอเค กอง อุ้ยปลามีปลา
โอ้ มี
อะไร
โอ้ยมรกตมรกตเพียบเลย
อ๋อมรกตมรกตเดี๋ยว
โอ้มีหนังสือด้วย
เราต้องฆ่าเสือนะพี่มันรำคาญ เฮ้ยมีใช้หนังสือด้วยเอาไปหมดเอาไปหมด
<chuckles> หนังสือ รวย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 
เศรษฐีใหม่เว้ยเศรษฐีใหม่เว้ยโอ้โหเอ็นชัน
เราจะรวยแล้วเราจะรวยแล้วเออ เราจะได้โต๊ะชั้นตั้งแต่ part ที่2เลยเหรอเนี่ย
พี่ ได้ซ่อมแซมว่ะ
จังปะเนี่ยโอเค
เออ
โอ้เกิดมาปุ๊บได้ซ่อมแซม
อุ้ยกูใส่ชุดเกราะกันเลย โอเค
โคตรเจ๋งโอเคมีชุดเกราะแล้วว่ะ
เรียบร้อยแป๊บนึง ผมมา ผมฆ่าเสือก่อนพี่เวฟผู้ปราบเสือ
ชุดเกราะชั้นนอกจังวะ ได้ ไอ้จัดดิจัดดิ
เฮ้ยมันมีอีกตัวนึงอยู่ข้างล่าง
จัดดิจัดดิจัดดิ
ตายมึงจะร้องอะไรนักหนาฮะ
ฆ่าไปดิเสือ เออมึงร้องเล้งหนาเนี่ยฆ่าไปดิ
มึงต้องการความตายใช่ไหมมึงร้องอะไรนักหนาอย่า
กูเองกูเองเออได้อยู่ได้อยู่
จะไปทุบให้มันออกมาทำไมเนี่ยมานี่มานี่มานี่เข้ามาเข้ามา
เอ้ยไม่ได้ทุบออกมาแบบ
มามามาเอาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ นี่ไงพี่นะพี่อยู่นี่โอ้โห
ว้า ว อูแล่
คลังสมบัติกันเหรอโอ้โห
ว้าวพระเจ้า
เวียนปลาฉลาดเลยปะเนี่ยขนาดนี้
อุ้ยอะไรแผ่นเสียงมีแผ่นเสียงแล้ว
ปลาเต็มกล่องเลย
เราไม่ต้องไปฟาร์มเหล็กแล้วก็ได้ทุกคน
ไปด้วย เอ อ เฮ้
บ้าเจ้าโคตรรวย
มาเต็มเลย รวยจัดรวยจัดโอ้โหรวยรวยรวย
โคตรรวย โอ้โห diamond
บอกได้เลยว่าของเต็มตัว
โอ้ emerald เศรษฐีมึงเรียกว่าเศรษฐีเลย
ใช่เหรอมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอได้บอสได้เหรอ
ได้เต็มเลย
นี่
ไหนดูในกล่องนี้
เฮ้ยเราทำโต๊ะ enchant ได้เราทำโต๊ะ enchant ได้
ทำไมพี่ฟาร์มเป็นอ๋อเนี่ย
เวฟมีตัวอยู่ข้างใน
เฮ้ย ตัวอะไรอ๋อ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอตัวนี้โหดมาก
เฮ้ย
บอส
เฮ้ย
ทีเดียวตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วพี่แม่มันไล่ผมมาแล้วพี่แม่
ตาย เวฟฆ่ามันดิ โอ้มันซัดพี่ทีเดียวตายเลย
พี่แม่พี่แม่
มันคือบอสทุกคนไอตัวเนี้ย
พี่เดี๋ยวให้ผมจัดการมันพี่อย่าเพิ่ง
เร็ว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 
มาดูผมเคลียร์เองพี่ผมเคลียร์เองมาดูนะ
ทำไงวะทำไงไอ้บอสตัวนี้ดีวะ
มาดูโอ้โหทำไม mod นี่มันเล่นยากจังวะ
มันโหดมากเลยทุกคนมันเหมือนมัน enchant หรือว่ามันอะไรสักอย่างนี่แหละนะ
พี่
โคตรโหดเลย
สักครู่พี่ผมเร่ง
มันไล่เวฟมันไล่เวฟเวฟเวฟมันไล่เวฟ
หาขวานพี่มากูได้ขวานแล้วมาดิเฮ้ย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 
เวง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 
เฮ้ยตีมาดิตีมาดิพี่เฟรมเอาขวานไปเอาขวานไปเอาขวาน
เฮ้ยตีแล้ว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  โอ้ยมันไล่โคตรเร็ว
เร็ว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 ดัก
วิ่งไม่ทัน เออ
ตีอีกทีมันไล่ผมอยู่มันไล่ผมอยู่มันไล่ผมอยู่ตีดิตี
เออ
เดี๋ยวของผม
เฮ้ยพี่อ้อมอยู่พี่อ้อมอยู่โอ้ดูดิงกของ
เฮ้ยเก็บไม่ได้โอ้ยอย่าให้เขาเห็นทุกคนอย่าให้เขาเห็น
เก็บไป อะไรครับก็ซ่อมแซมโง่ๆเองโอ้
อย่า ให้เขาเห็นทุกคนอย่าให้เขาเห็น
ไม่ปวด
เฮ้ย
ของกูเต็มเลยดูดิทุกคน
อุ้ยดู item
โอเค
โอ้
มันซัดพี่เดียวตายเลย
อันตราย
โอ้ยอันตรายจัดเลย ไอ้เรื่องกล่องนี้มันมีแต่ปลาจังวะ
ใช่เหรอในนั้นมีแต่ปลาเหรอ
โอ้โห เออมึงแกกายกูกินจนฉลาดเลยหรือไงวะเนี่ย
โอ้ปกติก็โง่แล้วตอนนี้เก็บมา
ดูดิ โอเคโอเคโอเค
กูได้ item กู
โอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กอุ้ยมีเหล็กมีมรกตมีอะไรเยอะแยะนี่โดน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 นี่ดิ
ไห นมีเหล็กมีมรกต
แอปเปิล
เนี่ยปลาเอาไปกินเอาไปกินปลา
ปลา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 เออเอาไปหมดเอาไปหมด
จะเป็นเหมือนกันปลา
โอเคนี้เราก็ไม่มีแบบไม่มีความหิวแล้วทีนี้เราจะไม่หิวต่อไป
หมดแล้วปะ ใช่เราจะไม่ อดตาย
ใช่
เราจะไม่อดตายแล้วพี่เราจะไม่อดตายเป็นหนึ่งนะ
มีอะไรตรงกลางปะ ไม่มีอะไรใช่ไหม
ครับขวาน
โอ้ยปลา
เหล็กเลยทุกคนเฮ้ยเหล็กหาย
โอ้ปลาเหล็กอยู่กับพี่เหล็กอยู่พี่เอานี่ไปเอานี่ไป
เหล็กหาย ไม่เหล็กผมมันมีเยอะกว่านี้อ่ะ
นี่ อ้าวไม่รู้ไม่รู้ไปชี้ไม่เกี่ยว
เฮ้ยเหล็กหายทุกคน
คิดไปเองป่ะเราอะฮะคิดไปเองเปล่าว่าหายอะ
เก็บเหล็กกูเก็บเหล็กกูแน่แน่แน่ๆชัวร์ๆเก็บเหล็กกูแน่ๆทุกคน
กูไม่ได้เก็บกูมีอยู่5 อัน ไปดูดิดูดิโทษกูเฉยเลย
เหล็กโอ้ยเจอแล้ว เนี่ยนึกว่าพี่เฟรมมาขโมยโทษทีพี่โทษทีโทษที
บอกแล้วไม่ใช่พี่โอ้พี่เป็นคนดี
มานี่มานี่พี่เฟรมออกมานี่ออกมานี่
เดี๋ยวนะเอ้ยเราจะช่วยไปสีป่ะหรือว่าเอาไว้นี้ก่อน
เอาไว้นี่ก่อนดิเราจะเอาไปทำไม
ใช่เหรอ
เออเราจะขึ้นไปเรือลำข้างบนเร็วๆ
เออ วันนึงพี่เก็บของอยู่ <chuckles>
เราจะปีนขึ้นเรือ
จะไปต่อยเหรอคิดดีๆ
ลำ ไม่สนเว้ย
เอาของไปเก็บบ้านก่อนป่ะเอาของไปเก็บบ้านก่อน
เออไปเอาของไปทำอาหารนะ
เออเอาของไปเก็บบ้านก่อนคือตอนเนี้ยคือไม่ใช่หรอกคือของล้นแล้วอ่ะไม่แบบใส่อะไรไม่ได้แล้วอ่ะทั้งตัว
<laughs> คือไอ้ว่าเอ้ยผมคิดว่าผมจะพยายามไม่ตายนะเว้ยแต่มันวิ่งเร็วมากอ่ะ
เออ อะไรครับดูดิดูดิกากจังเลยอะครับ <chuckles>
เออ โอ้โหจ้าพี่คนเก่งตายกี่รอบแล้วเราอ่ะ
<laughs> 3เอง3เอง <chuckles>
เวตายปุ๊บกระจุยตายปุ๊บกระจุยเราอ่ะแหม
เฮ้ยแต่มันตีแรงจริงไอพ่อมดอะไอตัวสุดท้ายอะมันฟาดทีเดียวตายเลยเลือดเต็มหลอดอะเต็มแบบ 10หลอดเลย
ขยันตายอ่ะขยันตายเชื่อเราอ่ะ
<chuckles> ดูดิมันบูลลี่เรา <chuckles>
เดี๋ยวนะเรามีเฮ้ยเรา
มันบูลลี่เรา
ขอเอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อน
เออเอาไม้มาดิเอ
เอาไม้ก่อนตอนคืนนี้เราต้องระมัดระวังตัวเองนะพี่อุ้ย
โอ้ยต้องระมัดอยู่แล้วเราอะ
ไอตัวน้ำแข็งหมุนๆนี่มันคือแบบน่ากลัวมากอ่ะเปิดนะ
จัดมาสักทีดิ
เก็บมาทุกคน
เออ
เราจะต้องใช้ไม้นะครับผมเพื่อที่จะได้ทำอาหาร
พี่ว่านะเว้ย เราควรขยายบ้าน
เดี๋ยวเราแบ่งกันคนละครึ่งนะพี่อาหารอ่ะ
เออได้ๆๆๆโอเค
เราต้องทำเมนูแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่ง
ได้เลยครับได้เลยๆๆๆ
เฮ้ยโอ้โหลำบากมากเลยทุกคนในไบโอมแห่งนี้
นี่ๆๆของไปเอาของไป
เดี๋ยวนะ เราต้อง craft อะไรก่อนวะ
เพียบ เนี่ยโอ้โฮคือปลานี่แบบโอ้โฮโคตรเยอะ
craft เป็น ไหน
เออ ไม่ทำเตาเผาอาหารเหรอ
นี่ทำแล้วเนี่ยทำแล้วน่ะไหนว่าปลา เดี๋ยวผมเก็บ
นี่อะ40 ตัวเนี่ย
ก่อนเจออะไรเก็บ ได้แต่อะไรมาไม่รู้อ่ะ
อาเก็บไป เออพี่ไม่รู้ได้อะไรอะไอ้ FIN อะ
น่ะแต่เฮ้ย
<chuckles> กูว่านะเว้ย
เดี๋ยวพี่ อะไรแจ้งเตือน
<chuckles> กูว่าแน่ๆแน่ๆทุกคนแน่ๆ
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เป็นไง
ไม่
เป็นไงเป็นไง
มีอะไร
ว่ายักษ์เดินมาแน่ๆเลยตัวหนึ่ง
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกแหม
เอ แต่มันเหมือนแบบดังขนาดนี้ว่ามียักษ์เดินมากูไม่แปลกใจเลย
อ่ะแล้วปลาไปไหนหมดอ่ะ
เนี่ยในเตาเผาดิ
เอา ไม่เห็นเลยนะตำตา
เอ้ยมันมีเตาเดียวพี่ต้องใช้2เตา
โธ่ทุกคนดูนี่ ตาเซ่อจริงๆเลยนี่แหละเราจะขอไว้ในนี้แล้วก็
เก็บไป
เหล็กเราต้องไปหาเหล็กเพิ่มมั้ยเนี่ย
เออเหล็กเรามี23แล้วนะถือว่าเยอะอยู่นะ
เราทำ pickaxe ก่อนไหมทำ pickaxe แบ่งกันก่อน
นี่ไงพี่มีแล้วพี่แอคเหล็ก
วันนึงผมทำ pickaxe เหล็กก่อน
โอเค
pickaxe เหล็กแล้วก็ดาบเหล็กอ่ะโอเคแล้วก็พลั่ว
เออนี่พี่อยากได้นี่ว่ะพี่อยาก
เหล็ก
craft เป็นไอ้เนี่ยอะไรดีอะเป็นบวกไปเป็นบวกสักอันหนึ่ง ไว้ save ชีวิต
<laughs> แล้วแต่เลยว่าตอนนี้ผมมีแล้ว
เออ สักอันหนึ่งเผื่อไว้
ผมได้มาฟรีๆ
save ชีวิตสักหน่อยทุกคนนะเราตายง่ายเกิน <chuckles>
<laughs> พลาดเนี่ยพลาดเนี่ยอาหารได้แล้วเนี่ย
อืม ไหนๆอันเดียวเองอะนะ
อุ้ยเดี๋ยวมันมีเหมืองข้างๆบ้านเอ้ยพี่เต่า
ไอ้เต่ามันโหดนะเว้ย
อยู่ข้างบ้านหน่อย เต่ามันตายยากไม่เอาอะขี้เกียจ
เอ๊ พี่เองพี่เองพี่เอง
เดี๋ยวนะทุกคนเนี่ยพี่เฟรมมันมีเหมืองเฮ้ย
เรื่องรังแกเต่าเหรอไว้ใจพี่นี่ไง
พี่เฟรม
อะไร
มานี่ก่อน
อะไรอยู่ไหนอะ
มานี่ เห็นอะไรไม่รู้นั่นน่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
อะไรอะ
เฮ้ยเรามาดูดิ อะไรไม่รู้
ไหนอะ
อย่าตีนะตีกูด่านะเอาจริง
ไหนอะ เฮ้ยตัวอะไรอะ
นั่นแหละตัวอะไรคำถาม
เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่า
อีกแล้ว
เออ
รู้ว่า
มาเดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยวพี่เปิดให้
ไม่มันเราคนที่ต้องใช้แผนฉลาดกว่านี้พี่
โอ้
มันอาจ
ตายตายมึงตาย
อุ้ยตกใจนึกว่าจะตกไปตาย ไม่พี่ไม่มีแล้วผมลงมาเอาเหล็กกับไอเอาถ่านเฉย
โอเคโอเคอ้างวะเนี่ยอ้างวะเนี่ยอ้างวะเนี่ย
ไม่อยากให้มาดูไง
อืม
ว่าตัวมันเท่ขนาดไหนพี่จะฆ่ามันก็ได้นะผมยัง
โอ้พี่ฆ่าอยู่แล้วพี่ฆ่าอยู่แล้ว
เอ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะดูตัวแตก
เออ
กูรอดูคนตัวแตก
นี่
เฮ้ยเอาแล้วว่ะเฮ้ย
เป็นไง เป็นไง เออ
ดับแล้ว
แบบหญ้า <chuckles> มันน่าจะเป็นหลุมกับดักเฉยๆมันไม่น่าจะมีอะไรหรอก
คือมันดรอปของโง่ๆกันนะ
เออ มันแค่หลุมกับดักโง่ๆไปเถอะ
อันนี้ลงได้วะเอ้ยตรงนี้ลงได้ว่ะทุกคนนี่เราสามารถไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเหมือนผมเจอตัวม่วงๆข้างล่างเหรอวะแต่เห็นไหม
เออตรงนั้นเหมือนจะมีอะไร ตายตาย
อยากลงไปเอามันเหมือนกันนะแต่ว่า
ไปฆ่าดิฆ่าดิ
ยังดีกว่ายังครับยังครับยังครับ
เฮ้ยทั้งหมดนี้มันมีหมีนอนด้วยเหรอเพิ่งรู้ดูดิ
หมีนอน
ใช่หมีเอ้ยมีอะไรกูโอ้ยโอ้ย
คนเหี้ยเนี่ยตายเป็นล้านรอบเลย พี่ผมขอโทษนะที่บอกว่าแบบยากเกินไป
กูจะเข้าไปดูหมีมันนอนน่ารักเนี่ยอยู่ดีมันลุก จ้วงงับ
พี่ผมขอโทษนะพี่ คือ
เวฟหมีมันเฝ้าของพี่อ่ะเวฟ
เรื่องมึง
เฮ้ยช่วยพี่ด้วยดิเวฟ
คือ ผมขอโทษพี่ที่ผมแบบยากสำหรับพี่ไง
เวฟเวฟมาล่อหมีให้หน่อยดิ
เดี๋ยวนี่กำลังปีนขึ้นไปใจเย็นเลยโอ้โห ดูเดี๋ยวทุกคนคนเขาจะมาฟาร์มเหล็กไปใช้ในบ้านส่วนรวมเนี่ยไปตายพลักอีกเนี่ย จุกพี่จุก
ไอหมีอ่ะไม่ใช่อยากได้หมีอยากฆ่าหมีอ่ะ
หมี อาจจะฆ่ามันทำไม
กัดพี่อ่ะ
คนอะไรวะมึงเจอหาอะไรมึงก็จะฆ่าหมดเลยใจเย็นดิอย่ามึงฆ่า
พี่อ่ะมันกัดพี่อ่ะพี่แขน
เนี่ยหมีอะเอาของยัง
เอาละเฮ้ยโอ้โหมันมีซอมบี้นางไม้ด้วย
อุ้ยเสียงหมีตกใจ
เค ซอมบี้นางไม้มึงดูดิเห็นไหมน่ะ
ไหนอะ เอามาเลยนี่แหละไอตัวอย่างเงี้ยมึงควรฆ่าพี่เพราะมันดูกระโปงเห็นไหม ดูดิ
มันไม่ดูบอกว่าดูเก่ง
คือแบบ
ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอนนอนอย่าทำตัวเป็นภาระดิมึงอ่ะเอาดินอน
พี่แบมพี่แบม
ได้
พี่
นอนนอนกูนอนไม่ได้ละ เสียงอะไรอ่ะ
เอาไปดูไหมเอาไปดู
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้พี่แบมพี่แบมไป
เวฟไม่
ไอ้แบมมันเกิดเป็นตัวอะไรไม่รู้พี่มันเกิดเป็นตัวอะไรไม่รู้
เวฟเอาลูกน้องเข้ามา เวฟเวฟเวฟช่วยด้วยเวฟ เวฟ
เฮ้ยเฮ้ยออกไปออกไปมันข้ามเองออกไปนี่แน่
คือมึงเอาอะไรมาเล่นวะเนี่ย
เอ้ยนี่แน่ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยเปียวของเปียวของ
<chuckles> ก็ตาย
เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาแล้วเข้า
ตัวเนี้ยมันสามารถกลายเป็นตัวเล็กได้อ่ะ
พี่เอาขวานขึ้นไป
เอ้ยพี่ได้ดาบมาว่ะดาบฟรี ดาบฟรี
เฮ้ยมันได้ดอกไม้มาดอกไม้คืออะไรอ่ะดอกไม้คืออะไร
ไม่รู้
M A G คืออะไรอ่ะ
เออเราเอาไปฆ่ามันก่อน
โอ้ครับบล็อกโง่
เราต้องเอาไปฆ่ามันก่อนเวฟไม่งั้นมันจะกลายเป็นตัวเล็กมาฆ่าเรา
ใช่หรอ
เนี่ยโอ้เวฟมันมาแล้วเวฟมันโอ้โหเออ
ช่วยกันช่วยกันเออไป
กูนี่ไงเห็นไหมตัวโง่ๆมึงบอกว่าตัวโง่ๆไม่โง่เลยตัวเนี้ยแม่งโคตรเก่งเลย
มันแค่ตัวโง่ๆทำไมดูโง่จังวะ
แม่งตัดสองทีตาย เฮ้ยมันเล่นโหมด hard ปะเนี่ย <chuckles>
ประตู อันตราย มอดนี้มัน
ตีแรงเกินไป
อันตราย
<chuckles>
พี่มานี่มานี่นี่พี่เฟรม
เดี๋ยวๆๆยังไม่ไปไหนนะของเต็มตัวอีกแล้วเนี่ย <chuckles>
พี่ เอานี่ไปเอานี่ไปนี่อาหาร
โอเคเราจะกินปลา
วันนี้ผมไล่ตัวนี้ก่อนผมไล่ตัวนี้ก่อนผมจะไล่มันเฮ้ยมันจะไปไหนต่อก่อน
ตัวเล็กตัวเล็ก
อย่าไปนี่
ไม่ผีเสื้อ
ไหนอ๋อมีเสื้อทองไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
เสื้อ โอเคโอเคนึกว่า
ไปขึ้นไปเอาอาหารเราต่อขึ้นไปเอาอาหารเราต่อ
ไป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 กูนึกว่าจะเป็นตัวที่โหดอีกแล้วเนี่ย <chuckles> ผีเสื้อ ไว้ใจตัวไหนไม่ได้สักตัวเลยตอนเนี้ย <chuckles>
มอนเตอร์มันดูน่ากลัวผมว่ามันดูน่ากลัวเกินไป
เออ เฮ้ยซอมบี้มาอีกแล้วเนี่ยโอ้โฮ
เฮ้ยพี่เวฟอย่าฆ่ามันเลย ปล่อยมันเลยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันเชื่อผมปล่อยมันปล่อยมัน
เฮ้ยถ้าเราฆ่ามันมันจะกลายเป็นตัวนั้น เออมันจะกลายเป็นไอ้พุ่มไม้
มันจะกลายเป็นก็ต่อเมื่อมันตาย
ใช่ๆๆแล้วก็ถ้าเราตายปุ๊บมันจะกลายเราจะกลายเป็นซอมบี้ใช่เปล่า
อ้าวแล้วจะไป เออใช่เราจะกลายเป็นพวกมัน
<chuckles> เฮ้ยทำไมมันโหดร้ายจังเลย
โอ้เมื่อกี้ก็ตกใจเลยอยู่มันเกิดในบ้านเลยบ้าเอ้ย
เออ
เออแล้วจะขึ้นมายังไงวะเนี่ยกูทุบก่อน
เฮ้ย เออเดี๋ยวๆเฮ้ยนี่ทุบๆตรงนี้
เออทุบขึ้นไปไหมเออนั่นแหละนั่นแหละเออ
บันไดกัน เออ เฮ้ยทางขึ้น
แป๊บนึงมานึงต่อได้ครึ่งทางแล้วถอย
ไปๆๆๆเค
นะถอยนะถอยนะ ทำเป็น
วางนะครับวางนะครับระวังนะครับเยอะนะครับเยอะนะ
บันไดเลย บันได
เออเฮ้ยทุบๆบล็อก
แจม
เค
มันมีรั้วกั้นอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมันเยอะเลยมันเยอะเลยเฮ้ยข้างบนก็มีพี่แฟม
โอ้
พี่แฟมอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยว้า
พี่แฟม
<chuckles> ตบนะเว้ย พาร์ทเนี่ยกูเล่นอะไร
ชีวิตมึงดูน่าสงสารจังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงดูแบบมึงดูกากมากเลย
ว่าด้วย เราอะเราควรเอาเตียงอะไปไว้ตรงนั้นเลย <chuckles>
พี่
นอนแม่งตรงนั้นเลยตรงเรือเนี่ย
ชีวิตมึงดู
ไม่ต้องเดินไกล
กากมาก
<chuckles> มาง่ายจัง
คนหาเลยว่าตายโคตรบ่อยเลยทุกคน
เออ เฮ้ยนี่แหละคนเรามันก็ต้องมีแบบอย่างนี้บ้าง
นี่ พี่ข้างล่างระวังตัวหนึ่ง
ไหนอะ
ข้างล่างเนี่ย
พี่เอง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 
เออนะเอามัน
เออพี่เองพี่เอง
โอ้ยเจริญแล้วทุกคน
เจริญละ
กว่าจะจบ part นี่ว่าตายไปร้อยรอบ
เฮ้ยคิดเอง
หาอาหารก่อนอาหาร
เฮ้ยปลายังอยู่โอเค
สิ่งที่เราต้องการคืออาหารทุกคน
เฮ้ยขวานพี่หายอ่ะขวานพี่หายไปไหนวะ
ควรอยู่ในตัวผมเอ้ยไม่ใช่อันนี้ขวาน NPC ป่ะ
เออเออได้ได้ได้ละได้ละ
ขวาน NPC โคตรพังอ่ะ
เออ
อันนี้มาเก็บอาหารนะทุกคนนะ
ไปยังไปยังเคลียร์ไปยังเคลียร์ไปยัง
ในเรือยังไม่เคลียร์แต่ว่าผมขึ้นมาเอาของก่อน
โอเค ได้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 โอ้
ช่วยฟาร์มเอาหมดแล้วเอาปลาหมดแล้ว
มีหนังมีอะไรด้วยนี่หนัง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 
มันก็มีแต่ปลานั่นแหละพี่
เฮ้ยหนังเนี่ยหนัง
หนังอะไรอ่ะ
หนังไง
นี
เฮ้ยเว้ย่มันมีตรงนี้ตรงนึงเนี่ยตัวนึงตัวนึง
เอาปะล่ะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อนี่มันเป็นห้องข้างในนี่หว่า
ตายตาย โอเค
เฮ้ยแบบเฮ้ยจะบับเฮ้ยจะบับเฮ้ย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 
เฮ้ยพี่เอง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 
ไอ้จุบับวุ้จุบับข้างหลังข้างหลังเออ
เออ เอ้ย
นั่นแหละเคลียร์มันเคลียร์มัน
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ในข้างในน่าจะมีปะ
เอาจะปิดทำไมล่ะ
โอเคลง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 
ลงบ่าอะไรมีตัวนึง
เฮ้ยตัวกูเฮ้ยนี่มันเป็นหัวหน้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันไม่ใส่เลยเลย
เอาชุดเกาะชุดเกาะ
ชุดก่อนชุดก่อนเฮ้ยชุดก่อนไปไหน
ไหนดูดิโอ้ตรงนี้มันไม่มีหนังสือเอนทรานอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย เอา emerald ขโมยขโมย
มีกระดาษอยู่มีกระดาษอยู่
ขโมยขโมย
นี่เอาชั้นหนังสือชั้นหนังสือไปด้วยชั้นหนังสือไปด้วยเตี้ย
ขโมยขโมย อุ้ยโอ้ยเนี่ยเจอซอบแซบอีกแล้ว
เค
เอาชั้นหนังสือขุดไปขุดไป
กูไปกูไปกูไป
ไป นี่ emerald ทุกคน emerald
เออเราต้องระวังตัวนั้นนะทุกคนตัวที่มันถือไอ้เนี่ยแหละถือไม่ใช่ถือดิมันถืออะไรนะไอ้มันเป็นพ่อมดอะ ตัวสุดท้ายอะ
โอ้
เราตัวนั้นดี
มาแล้วพี่มาแล้ว ไม่มีพี่เฟรม
นี่มีอะไร
เฮ้ยมันเป่าแต่
ไม่พี่เดี๋ยวเป่าเอง
โอ้พี่
เพียง
ในห้องนี้ใช่ไหม
เออมันอยู่ในห้องนั้นใจเย็นใจเย็นเราต้องไปตีข้างบนหัวมันว่ะมันถึงจะได้
ไม่แต่ยากเลยทุกคน
เย้พี่ได้ดาบมาว่ะ
ดาบอะไรอ่ะ
ดาบอะไรไม่รู้แต่เป็นแบบนี้ดาบสายฟ้า
โอ้ดาบสายฟ้าโอเค เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
ไงเท่ปะล่ะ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 
เดี๋ยวค่อยดูทุกคนเดี๋ยวค่อยดูเราขโมยของกันตอนเนี้ยอุ้ยได้เก็บอะไรมาไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยไปทบทวนกันทีเดียวว่ามันคืออะไรนะทุกคนนะ
เออ รวย ใช่ใช่ใช่โอ้โห
อะไร
มันมีอาหารแบบนี้ด้วยเหรอมันมีแบบซุปปลาเว้ยเป็นซุปปลาที่มันบวกโคตรเยอะเลยบวกไอ้เนี่ยบวกอาหารเกือบเต็มอ่ะ
อ๋อ เออน่าใช่มั้ง
บวกอาหารหกหลอดอ่ะ เค
มันบวกหลอดอาหารเยอะๆหรอก
ใช่ใช่บวกอาหารหกหลอดอ่ะ
โอเคนี่เก็บมาเก็บมา เฮ้อ
ได้มา 4 เม็ดโคตรเยอะ
ทรัพยากรของเรา
รวยเราจะรวยแล้ว
เราจะรวยกันไปด้วยกันเอาอันนั้นดูไปหมดแล้วพี่ดูไปหมดแล้ว
เหลือข้างในป่ะเหลือข้างใน
เราจะรวยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเออเหลือข้างในเหลือข้างใน
ยังยังยัง
ข้างในเหลือข้าวแล้วก็มีเป็นปลาปลาที่เรากินได้ยาวนานเลย
โอ้ยโอ้ ยโอ้ย โอ้ปลานี่กินได้เป็นปีอ่ะบอกได้เลยนะโอ้โห
นี่แหละคือทรัพยากร
ใช่เฮ้ย
มันคือทรัพยากรของเราพี่เฟรม
ลุยเรือ โอเคเฮ้ย
เก็บมาเก็บมาอุ้ยมีเอาทำไมไม่เก็บเหล็กไปล่ะครับเนี่ย
ไหนอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็น
มีหีบอะ ตรงกลาง เรียบร้อยหมดแล้ว
ไปเก็บ ใน NPC น่าช่วยป่ะเลยทุกคนลองช่วยได้ป่ะเผื่อมันให้อะไร
เอาไม่ขังมันไว้ในนี้เลยจะเอามันไปทำไม
เผื่อทับไงลุงขายอะไรไหมไม่ขายโอเค
มันจะขายอะไร
เอาเนี่ยเผื่อมันขายวงขายบ้านให้เราอะไรแบบเนี้ย
บ้าเลยพี่ เดี๋ยวเราค่อยยัดอาชีพให้มัน
โอ้ โอเคเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกันทุกคน
ขังมันไว้ในนี้แหละแล้วเราค่อยไปยัดอาชีพให้มันไง
บอกมาว่าอย่าหายนะอย่าหายนะ
เอ้ยอย่าหายอย่าหายกูอยากได้คมไฟจังเลยโอเคกลับบ้านเดี๋ยวทุกคน
โอเค เออ
รวย
เนี่ยดาบเนี่ยดาบเนี่ยดาบเนี่ย
ไหนดูดิ
ดู
damage เท่าไหร่
เนี่ยสี่
กูว่าแล้วทำไมมันโยนให้อะกูว่าแล้ว
เอาเอาเอา เอา
กูว่าแล้วทำไมเขาโยนให้สี่โอ้กระจอก
เฮ้ยมันโจมตีเร็วมากเลยเว้ยดาบเนี่ยแบบจิ้วจิ้วจิ้วอ่ะจิ้วจิ้วอ่ะจริง
กี่เวงกี่เวง
ตีโดนติดสถานะได้ผลเลย
เดี๋
อะไร
ยวทุกคนนะเราจะเริ่ม ถูกฆ่าโดยหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะสองแล้วนะสองแล้วนะสองแล้วนะ สองแล้ว สามนะ
<laughs>
สี่นะห้านะทุกคน ห้าแล้วนะหกแล้วทุกคนที่เขาตายหกรอบหกรอบใน part เดียว กูถามทีอะคนที่ดูคลิปพี่เฟรมอะมึงดูอะไรวะ
<laughs> เฮ้ยอะไรครับมันคือความบู๊ไงมันแบบเนี่ย
คอมเจ
มันเสียสละ
แต่เมื่อกี้เห็นวิ่งหนีไปตรงเสาเรือแล้วก็ตกไปตาย
<laughs> ใครจะไปคิดว่าเสาเรือตกไปแล้วจะตายวะ
คนกระจอกเลยทุกคนไปทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไม่แค่นี้ก่อนละกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราฟาร์มของได้จำพี่เอานี่
<chuckles> เอามาเหรอวะ เนี่ย โอ้ยเยอะมากเลยนะ
นี่ออก
อ๋อทำอะไรทำอะไร อ๋อเพิ่มกล่อง
แคบแคบบ้านแคบ โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมจะรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วครับ
โอ้กล่องล้นแล้วทุกคน ใช่ บ๊ายบายครับผม
เดี๋ยว part หน้าเรามาทำบ้านให้มันดูใหญ่กว่านี้หน่อย
ใช่ใช่ทุกคนเราทำบ้านให้มันดูโอเค
เนี่ยซนเนี่ยซนไอ้รังแกยันเต่าคิดดูแล้วกัน
แน่นอนแน่นอนกูจะฆ่าเต่าโอ้
เอาดิเอาดิ ดูมัน drop อะไรมัน drop อะไรดูดิดูดิ
มันดับกระจกเอ้ยไม่ใช่กระจกไอ้อะไรหิมะ
drop อ๋อ drop หิมะ
เฮ้ยกูจะตายก่อนมึงแล้วเนี่ยทำไมโหดขนาดนี้ เออเนี่ยดับ
มันไม่ drop อะไรเลยโอ้กระโปก
นี่ดับน้ำแข็งเนี่ย
อ๋อใช่เหรอ